นะในเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักของวันนี้เลยจะมาพูดถึงในเรื่องของการประกาศผลนะครับการพิจารณานะครับคนที่ผ่านและไม่ผ่านนะครับในกรณีนี้นะครับจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่ ตรวจสอบผลแล้วนะครับผลเนี่ย เป็นผล ไม่ผ่านเป็นกากบาทเนาะนะครับเป็นกากบาทนะครับ อันนี้นะครับ เมื่อวานนี้มีมตินะครับในการพิจารณาผลนะครับ ของทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมาจากโครงการเนี้ยนะครับและเห็นควรให้มีการตรวจสอบการเป็นเกษตรกรนะครับและคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อตรวจสอบการคัดกรองนะครับให้มีความถูกต้องและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับมันจะมีประโยชน์กับทางพี่น้องนั่นแหละนะครับเมื่อ พิจารณาแล้วนะครับเขาจะประกาศผลนะครับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้วันที่สี่นะครับวันพฤหัสบดีที่สี่พฤษภาคมเพราะฉะนั้นใครที่เคยลงทะเบียนเอาไว้นะครับและมีปัญหาว่าไม่ผ่านในเรื่องของการเป็นเกษตรกร ลองตรวจสอบนะครับเช็คกันอีกครั้งหนึ่งเช็คผลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผลนั้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับครั้งก่อนเราเคยเช็คว่าเป็นเกษตรกรแล้วไม่ผ่านในกรณีที่ ในเรื่องของที่ดินหรืออะไรต่างๆหรือที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับเขามีการพิจารณาใหม่และจะประกาศผลใหม่นะครับในวันที่สี่คือวันพรุ่งนี้นั่นเองอ่ะใครที่อยู่ในกลุ่มนี้บ้างนะครับฝากคอมเมนต์นะครับฝากแลกเปลี่ยนกันมาไว้ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับและเมื่อมีการประกาศแล้วนะครับผลนะครับท่านตรวจสอบสถานะแล้วพบว่ามีสถานะผ่านก็คือติ๊กถูกสีเขียวขึ้นมานะครับท่านจะต้องรีบดำเนินการยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันอาทิตย์ ที่สิบสี่พฤษภาคมโอ้โหก็คือวันเลือกตั้งเลยนะนะต้องทำการยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จภายในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับผลจะมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะคนที่ มีการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรเท่านั้นนะสำหรับกลุ่มอื่นนะก็น่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วสำหรับผลนะครับเมื่อ คนที่ตรวจสอบแล้วว่าผ่านต้องยืนยันตัวตนภายในวันที่สิบสี่นะครับก็ยืนยันตัวตนแบบเดิมเลยนะครับไปที่ธนาคารกรุงไทยออมสินหรือธกสก็ได้เพื่อทำการยืนยันตัวตนนะครับเพื่อ ให้ใช้สิทธิ์ได้ทันนะครับในวันที่สิบแปดพฤษภาคมนั่นเองนะครับเมื่อยืนยันตัวตนอะไรแล้วเสร็จเนี่ยท่านจะได้รับเงินเข้าเนี่ยในบัตรประชาชนนะครับ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เลยนะครับ แล้วก็จะได้เติมเงินพิเศษเพิ่มเข้าไปก็คือเงินในงวดของเดือนเมษายนอีก สามร้อย บาทเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ตรวจสอบแล้วมีผลเปลี่ยนไปแล้วว่าเป็นสีเขียวเป็นผ่านเนี่ย เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ภายในวันที่ สิบสี่ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนั้น ท่านจะได้รับเงิน วงเงินรูดซื้อสินค้าเนี่ย หกร้อย บาทเข้าในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ และก็ดำเนินการผูกพร้อมเพย์อะไรต่างๆให้เรียบร้อยเพื่อเอาไว้รับเงินสวัสดิการในอนาคตนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ นะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ สำหรับคนที่นะผ่านแล้วยังไม่ยืนยันตัวตนภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ก็ยังสามารถยืนยันตัวตนได้ตามรอบต่างๆเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ยืนยันตัวตนหลังวันที่ สิบสี่ ก็ได้ แต่ว่าท่านจะไปทันใช้นู่นเลยในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนไปรอบเดือนหน้าเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็แจ้งเตือนกับพี่น้องที่ลงทะเบียนเอาไว้แจ้งเอาไว้ว่าเป็นเกษตรกรนะครับ ก็ลองตรวจสอบผลการพิจารณาดูใหม่นะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าท่านตรวจสอบใหม่แล้วนะครับ ตรวจสอบหลังจากวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือ วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นไปลองเข้าไปตรวจสอบนะ จะตรวจสอบวันที่ ห้า หก เจ็ด อะไรก็ได้นะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามีสถานะว่าไม่ผ่านนะครับ ก็ยังรอผลนะครับ การอุทธรณ์ได้นะครับ และผลการอุทธรณ์นะครับ จะมีการประกาศผลในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ สำหรับ ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ จะมีการประกาศผลในวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน มีการเลื่อนขึ้นมานะเนี่ยนะครับ พี่น้องลองเช็คข่าวกันอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นข่าวที่ออกมานะครับ ในเมื่อวานนี้เลยนะครับ สำหรับในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติใหม่ มีการพิจารณาใหม่นะครับ ใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะ ผมแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกัน ใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะ ลองเข้าไปตรวจสอบ ลองเข้าไปเช็คสิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะ เปลี่ยนผลการพิจารณาใหม่เป็นติ๊กถูกสีเขียวแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้นะในวันที่สี่จะมีการประกาศผลใหม่นะครับนะผมแนะนำนะครับทุกคนเลยนะครับที่ ผมก็ไม่รู้ว่า ตรวจสอบพิจารณาเกษตรกรเนี่ยเขาพิจารณาอะไรอย่างไรนะครับและเพิ่มเติมอย่างไรเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีผลว่าไม่ผ่านนะครับในการตรวจสอบครั้งก่อนเนี่ยลองตรวจสอบกันใหม่ดูนะนะครับลองตรวจสอบกันใหม่ดูให้หมดทุกคนเลยนะครับ ว่า ผลยังเป็นกากบาทหรือเปล่านะครับถ้าเป็นกากบาทก็รอนะครับ รอในวันที่สิบสองนะครับเขาจะมีการประกาศ ผลการอุทธรณ์นะครับวันที่สิบสองมิถุนายนนั่นเลยแต่ถ้าใครที่ตรวจสอบแล้วนะครับขึ้นเป็นติ๊กถูกสีเขียวนะพรุ่งนี้จะมีการ เปลี่ยนแปลงสถานะเนี่ยนะครับถ้าขึ้นเป็นติ๊กถูกสีเขียวเนี่ยท่านจะต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สิบสี่เพื่อที่จะ ได้ใช้เงินเนี่ยทันวันที่สิบแปดนะครับพฤษภาคมนี้นะแต่ถ้ายืนยันตัวตนช้าหลังจากวันที่ยี่สิบสี่ท่านก็จะไปได้ใช้เงินเนี่ยในรอบของเดือนหนึ่งมิถุนายนนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่นะแต่ขอให้ทุกท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์ไปตรวจสอบกันละกันตรวจสอบดูใหม่นะครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าในการพิจารณาในรอบนี้ในในครั้งนี้นะครับที่เขามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเนี่ยนะครับการคัดกรองนะครับใหม่เนี่ยนะครับ จะมีประโยชน์กับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านทุกท่านทุกคนเลยนะครับก็ลอง ตรวจสอบกันดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะว่าวิธีการตรวจสอบผลเนี่ยนะครับว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยตรวจสอบอย่างไรนะนะครับก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับพรุ่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้มีการอัปเดตนะแจ้งเตือนกับทุกท่านก็แล้วกันที่ลงทะเบียนเอาไว้ว่าเป็นเกษตรกรนะครับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงการตรวจสอบคุณสมบัติการคัดกรองอีกครั้งหนึ่งประกาศผลใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับลองตรวจสอบกันดูนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับทุกท่านทุกคนเลย นะครับสวัสดีพี่ลักษณีวันด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีคุณเอกวันนี้มีข่าวอะไรมาฝากคะโอ้ เรื่องอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการพิจารณาผลใหม่นะครับสำหรับ ผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วไม่ผ่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรนะครับใครที่ขึ้น ว่ามีเรื่องของเกษตรกรการเป็นเกษตรกรการไม่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับสวัสดีพี่ชุติมาด้วยนะครับสวัสดีคุณเอกเกือบไม่ทันอีกแล้วนะครับตรงนี้ก็ ฝากแจ้งเตือนมาเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับใน เช้าวันนี้นะครับก็น่าจะ พอสมควรนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะมีการประกาศผลใหม่เนี่ยนะครับก็ลองนะครับ เข้าไปตรวจสอบดูนะครับใครที่ลืมไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลอง เข้าไปดูคลิปเก่าๆกันแล้วกันว่าวิธีการในการตรวจสอบอย่างไรก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์เดิมนั่นแหละนะยังสามารถตรวจสอบได้เหมือนเดิมก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการนะแล้วก็เข้าไปที่การตรวจสอบผลการลงทะเบียนนะครับ เนี่ย หลายท่านน่าจะลืมไปแล้วนะว่า เข้าอย่างไรนะครับเดี๋ยวผม แชร์ให้ดูกันละกันนี่เข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการนะเหมือนเดิมแล้วก็เนี่ยตรวจสอบสถานะนะครับ การลงทะเบียนนะครับเข้าไปที่ตรงนี้นะปุ่มสีเหลืองนะครับ เข้าไปที่ปุ่มสีเหลืองนะครับ เนี่ยแล้วก็ ใส่ข้อมูลเหมือนเดิมนั่นแหละเลขบัตรนะครับวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยแล้วก็กดตรวจสอบ ข้อมูลนะครับ ก็ จะขึ้นนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับขึ้นมานะ ถ้าคนที่ผ่านนะแต่ถ้าคนที่ไม่ผ่านนะครับก็ รอนะครับการยื่นอุทธรณ์นะครับเชื่อว่าหลายคนนะที่มีผลที่ไม่ผ่านและยื่นอุทธรณ์เนี่ยในจำนวนหนึ่งล้านสองแสนกว่ารายเนี่ยนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ทราบว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกี่คนนะครับเพราะทางกระทรวง การคลังนะครับเขาไม่ได้แจ้งมานะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผลเนี่ยประมาณกี่คนสำหรับพี่น้องที่ติดเป็นปัญหาในเรื่องของการเป็นเกษตรกรการไม่เป็นเกษตรกรลงทะเบียนขึ้นทะเบียนเกษตรหรือไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยนะครับมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณานะครับพรุ่งนี้มีการอัปเดตกันละกันนะใครที่เคยลงทะเบียนเอาไว้ว่าเป็นเกษตรกรหรือไม่เป็นเกษตรกรแต่อย่างใดเนี่ยนะครับก็ขอให้ตรวจสอบกันใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันอาจจะมีข่าวดีนะครับมีติ๊กถูกสีเขียวขึ้นมานะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมในวันนี้นะครับวันนี้มี ข่าวมาอัปเดตในเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ทางกระทรวงการคลังเขาได้อัปเดตข้อมูลนะครับในการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติอันใหม่นี้ออกมานะครับออกมาเมื่อวานนี้เองนะครับช่วงบ่ายๆนะครับจาก ทางกระทรวงการคลังนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามอะไรอย่างใดนะครับก็สามารถทิ้งนะครับคำถามทิ้งข้อมูลนะครับสอบถามเพิ่มเติมกับนายเอกมาไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้กับทุกท่านแล้วก็จะมาอ่านคอมเมนต์นะครับทุกข้อความนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับในเรื่องราวต่างๆในข่าวสารต่างๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใครที่จะดำเนินการนะครับอะไรต่างๆแต่อย่างใดนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดทั้งวันนะครับในวันที่สามพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับสวัสดี